คนเราเกิดในสังคมที่แตกต่างกัน เกิดในสถานที่ที่ตั้งที่แตกต่างกัน ฉะนั้นรสนิยมของคนเรามันก็ต้องต่างกันด้วยเลยคิดว่าผู้ที่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบก็คือผู้ที่ไม่เอารสนิยมของตัวเองมาตัดสินรสนิยมของคนอื่น จุดเริ่มต้นนะคะ จริงๆมะเดี่ยวเกิดมาที่ครอบครัวที่เป็น พร้อมที่จะให้โอกาสมะเดี่ยวทำอะไรก็ได้ พร้อมที่จะสนับสนุนมะเดี่ยวอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วตอนเด็กเนี่ยมะเดี่ยวเป็นเด็กผู้ชายเนาะก็ไปร้านตัดผมร้านนึง ซึ่งมีนิตยสารแฟชั่นอยู่ ซึ่งเป็นนิตยสารแฟชั่นที่แบบเป็นสมัยนั้นจะเป็นพี่ม้าอรนภา หรือว่าจะเป็นแฟชั่นที่เป็นยุคสมัยก่อน สมัยก่อนที่มะเดี่ยวถึงยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะมะเดี่ยวก็เห็นเขาโพสสวยมาก แล้วมะเดี่ยวเริ่มตกหลุมรักแฟชั่นแต่ตอนนั้นเลยค่ะ ชอบการโพสชอบชุดที่เขาใส่ แต่ในตอนนั้นนะคะ เราอยู่ที่ขอนแก่นเนาะมันไม่ได้แบบว่าเป็นเมืองแฟชั่น หรือว่าเป็นเมืองหลวง